มันจะไปหมุนมันแมงจังไหนป่านมันบ่มีชีวิตแถมมันมันออกอะไรก็ตัว
หัวสะดอกอื้อโอ้โอ้
เอาอันนี้ออกได้นะนี่นะโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
มันจิพันมือเก่ง
เอาเอาเอาโอ้ย
แม่มันอยู่มันอันนี้ดิ
เอาอย่างเดียววะ
อ้าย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 โอ้ยเมื่อกี้ผมมีผู้ใดเห็นนะผมหมา นี่นี่นี่มาจับคือคือผมไม่ได้กลัวอะไรนะ คือเขาไม่มีพิษหรอก ไม่รู้ว่ามีพิษไหมแต่ว่าผมกลัวหมากัดเขาแล้วเขากัดหมา คือเมื่อกี้
เว้ยเตือนเว้ย
ตัวเง่าตัวเง่าหมากระเลียนมากผมกับทั้งตีนถีบหมาออกเนี่ยตีนถีบอยู่สิแหละ มันเง่า
โอ้ยงูลูกเสือกตัวน่ะ
กินยันหมากัดเนี่ยมันตาย
นี่
สู้สู้สู้เด้อนี่
งูลูกเสือก
ระวังเด้อระวังเด้อ มีพิษบ่
บ่โอ้ย
มันย่านเฮา
เก่งเก่งเก่ง
แม่เฮาบ่มีไม้เงากว่านี้บอกเอามานี่เอามานี่เอามานี่จะมากดไว้
โอ้ย
อ้ายผมกลัวงูเจ็บป่ะ
ต้องเอาไปปล่อยพุ่น
เขาต่อไปปล่อย
สั่งเรา
อุ้ยแม่แม่อย่ากดแห้งแล้วมันสิเจ็บ
โอ้ยมันฟ้องน้ำไว้จะคว้างอ่ะนะจับบัดนี้จะคว้างจับ
จับจังไดล่ะ เอามือบ่จับ อู้หนู ฉันกลัวเธอเจ็บอ้าย
มันสู่ตายเด้
เจ็บกับยานมันเจ็บนะ
เบ้ยมันสู่ตายดี
รู้ รู้แล้วลูก รู้แล้ว
มันบ่เจ็บดอก เอาหนีบหนีบแห้งๆ
นี่แม่แม่ถ้าแม่ปล่อยมันก็จะพันมือเก่งสิ
เออว่ะ
เดี๋ยววันมาเอาไหมรถ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดวะ
บ่ได้มันสิพันมือเก่ง
เอาเอามันใส่นี่ เอามันใส่นี่
เฮ็ดแนวใดมันสิบ่ออก
เดี๋ยวอย่าพาไปอย่าพาไปมันสิพันมือเก่ง
มันจะไปหมุนมันแมงจังไหนป่านมันบ่มีชีวิตแถมมันมันออกอะไรก็ตัว
หัวสะดอกอื้อโอ้โอ้
เอาอันนี้ออกได้นะนี่นะโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
มันสิพันมือเก่ง
เอาเอาเอาโอ้ย
แม่มันอยู่มันอันนี้ดิ
เอาอย่างเดียววะ
อ้าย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 โอ๊ยมันเข้าไปแล้ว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 ปิดไว้ปิดไว้อ้ายปิดไว้ปิดไว้เอาดิเอาเอาดิเอาดิ
เยี่ยวแตก
เอาดิเอาดิ
หยอดที่สอง
เอาดิเอาดิเอาดิ
อุ้ยเยี่ยวหยอดดีๆ
โอ้ยหัวสะดอกอื้อ
เอาไปน่ะเอาเข้าไป เอาเข้าไป เออเอาไงถึงโอ้ยเยี่ยวหยอดเราที่ไหนบัดนี้
เนี่ย เนี่ยแตกอีหลีบ่ยาย
เยี่ยวแตกที่ดี
อุ้ยแม่มันมันจะเจ็บน่ะ
โอ้ย
เยี่ยวแตกอีหลีได้เนี่ย
โอ้ยเมื่อย
อุ้ยมันเจ็บบ่น่ะ
แม่งเก็บดากมันโอ้ยจับดาก
อุ้ยแม่โตมันเป็นแผลแล้วอู้ขอโทษเด้อบ่ได้ตั้งใจเด้ออีหลายยันบักหลาเจ็บคือกัน
อุ้ย
เอ้า
ผู้ใดเห็นยัง
ก็บ่ได้ตั้งใจเนาะ
นี่ไว้สิลูกบ่ตายบ่ตาย
บ่ตายบ่ตาย
ตบชีวิต
แม่งมือขึ้นคือมือว่านขึ้นทำหน้าค่า
มามามาบอย
พาดแม่ข่อยเป็นฮีโร่กูเป็นคนซัวไปเลย เดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันนะทุกคน ผมจะบอกว่า แม่ฉันคือฮีโร่ของจริง ขนาดมีงูเธอดูแม่ฉัน เธอดูแม่ฉัน แม่ฉันแม่ฉันฉี่แตกใส่กางเกงด้วย เพราะว่าเจองูเราจะปล่อยนอกบ้านนะครับ
เอาทำไปก็ทำ
ตกละ
เลื้อย
นี่บอ
บ่มี เกือบตากหมุน
เลื้อย
บอ
เลื้อยไปหาอั่น
เอาแม่
เลื้อย เลื้อยไปหาอันนั้นซะน้อ
ทุกคน คือผมไม่ได้อยากจะทำร้ายน้องนะ ผมอยากจะเอาน้องไปปล่อยข้างนอกแต่ว่า ผมก็จริง ๆ ผมไม่ได้กลัวที่ผมคิดอ่ะ มันเป็นอรรถรสคือถ้าผมเล่าเรื่องแบบเออเจ้าเออเจ้ามันจะไม่สนุกในคลิปนี้นะฮะ แค่ผมอยากจะเล่าว่างูเข้ามาในบ้าน แต่ว่าถ้าเล่าปกติอ่ะมันจะไม่เป็นวุ่นวายสตอรี่ ผมกรี๊ดเพราะว่าผมถ่ายคลิป
เหรอ
ผมก็เลยกรี๊ดจริง ๆ อ่ะ ผมจับได้สบายมาก อย่าหัวเราะ.